อามาแล้วพวกเราว้าวแกรนนี่คุณครูก็อยู่นะครับสวัสดีนายเรามีกันสี่คนนะครับตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งเอ้า อ๋อ เดี๋ยวนะว่าไงทุกคนทุกคนคงเป็นพนักงานใหม่สินะเออฉันชื่อจูดี้ยินดีต้อนรับสู่เอ่อฟาร์ม The Eagle Hill อ๋อ Eagle Hill นะครับอ่ะเข้ามาข้างในเลยจูดี้บอกนะครับผมว้าแกรนนี่ตื่นเต้นจังว้าวฟาร์มคุณสวยจังเลยอะเออขอบใจนะแต่ว่าเออมันเก่าแล้วล่ะก็สร้างมาหลายปีแล้วแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดถ้าฉันได้อยู่ที่นี่อ่ะฉันก็ไม่อยากไปไหนเหมือนกันนั่นแหละเออเอาล่ะทุกคนเอาเครื่องแบบมาใส่นะแล้วเราก็ไปดูฟาร์มรอบๆกันมีเครื่องแบบด้วยเราใส่อันนี้ละกันจึ๊บอ่าเรียบร้อยดีเป็นไง
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวล่ะ
เห็นไหมล่ะนี่คุณยายไม่ใส่ชุดหรอยูนิฟอร์มอ่ะเขาเลือกกันหมดแล้วเนี่ยนะคุณคุณยายบอกฉันไม่อยากจะใส่เลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับเยี่ยมทุกคนใส่เครื่องแบบเรียบร้อยเรามาดูรอบๆฟาร์มกันตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นห้องอาหารนะครับมีไมโครเวฟต่างๆมีตู้เย็นนะครับ เนี่ยฉันไม่ได้ใส่ชุดฟาร์มอ่ะฉันไม่อยากทำฟาร์มแกรนนี่บอกมาฝั่งนี้บ้างอ๋อตรงนี้เป็นเตียงนอนนะครับว้าวฉันจองข้างบนฉันอยากนอนข้างบนแกรนนี่บอกเมื่อนอนไหนดีเนี่ยนอนไหนก็เหมือนกันนั่นแหละนอนโซฟาละกัน <laughs> จึงมาแล้วนะครับตอนนี้งานแรกของเราคืออะไรอ่ะงานแรกก็คือเก็บแอปเปิลจากต้นไม้ไงล่ะส่วนมากมันจะร่วงลงมาอยู่แล้วล่ะพวกเธอก็เก็บได้เลยเอาละนะครับภารกิจครั้งแรกเราก็เก็บแอปเปิลนะครับนี่จึงเก็บเรียบร้อยนะครับเก็บแอปเปิลให้ครบสิบสองลูกจึงอันนี้เก็บแล้วเป็นสี่แล้วพวกเราเอออันนี้มีอีกเยอะเลยตรงนี้จึงก็ดีจังไม่ต้องเด็ดจากต้นนะครับตรงนี้อ่าอันนี้เนี่ยอย่ามาแย่งฉันโอ้แกนนี่แย่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เยี่ยมมากทุกคนเก่งเหมือนกันหมดเลย ขอบคุณแน่จูดี้แกรนนี่บอกนะครับโอเคงานต่อไปก็คือไปเก็บรวงข้าวในไร่นะครับเออขอให้โชคดีเก็บไงมันเก็บไม่ได้นี่พวกเราเก็บกันได้มาอ้าวอะไรทุกคนเห็นนั่นไหม โบนั่นนั่นอะไรอ่ะฉันฉันฉันไม่รู้แต่ฉันว่าเราน่าจะหนีกันนะคุณยายบอกวิ่งพวกเราวิ่งแล้ววิ่งหนีแล้วคุณยายนั่นมันตัวอะไรนะ โอ้โอ้โอ้จูดี้เกิดอะไรขึ้นเหรอมันมีตัวประหลาดไล่ตามพวกเราอยู่พวกเธอถึงหนีกันมาเหรอจูดี้ไม่เห็นเหรอจูดี้ฮะ เออคุณหัวเราะอะไรอ่ะจูดี้ก็นั่นมันแค่หุ่นไล่กาไง แล้วทำไมต้องทำให้มันน่ากลัวขนาดนั้นด้วยอะจูดี้ ถ้าไม่น่ากลัวแล้วจะไล่นกได้ยังไงล่ะ จูดี้บอกนะครับ เงี้ยก็มีเหตุผลอยู่นะ คุณยายจะไปเชื่อจูดี้ได้ยังไงเล่า เอาละเอาละกลับไปทำงานได้แล้ว ไม่ต้องไปสนใจหุ่นไล่กาหรอกนะ อะไรเนี่ยแกนี่ไปเชื่อเขาเฉยเลย เออแต่ก็ช่างมันเถอะ เราทำงานของเราดีกว่า ตรงนี้เราเก็บนะครับ จึงเก็บให้ครบนะครับสิบตรงนี้เก้าอ่านี้สิบเรียบร้อยโหน่ากลัวไปแหละ <laughs> โอ้เยี่ยมมากฉันดีใจที่พวกเธอมาช่วยงานนะ เรายินดีมากจูดี้ไม่มีปัญหาพร้อมสำหรับงานต่อไปหรือยัง ว้าว วันนี้เหนื่อยจัง ฉันเริ่มหิวแล้วจะต่อตอร์ปิโด งั้นเออพวกเธอก็มาถูกที่แล้วล่ะ ฉันทำอาหารไว้แล้ว ว้าว ใครอยากกินไปนั่งรอได้เลย อ่ะอยากกินนะครับ นั่งก่อนถึงเรียบร้อยนะครับ คุณยายมานั่งสิ เรียบร้อยนั่งกันสามคนนะครับ ตอนนี้ <laughs> หายไปหนึ่งคน เหลือเรากันสามหน่อ ว้าว เบอร์เกอร์เต็มโต๊ะเลยพวกเรา มันอร่อยมากเลยยังไม่ทันกินเลย <laughs> ฉันดีใจที่พวกเธอชอบอะนะ อ่ะตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ฉันไปดูที่พักของพวกเธอแล้ว อ่ะเอาล่ะทุกคน พวกเธอเนี่ยจะนอนพักกันที่นี่อะนะ เลือกเตียงและนอนกันได้เลย อ่ะเรียบร้อยนอนข้างบนนะครับ ฝันดีนะทุกคน จูดี้บอก ทุกคนตื่นแล้วครูบอดีบอก ไหนอะครูบอดีอะไรอะ ขออีกห้านาที แกรนนี่ห้านาทีอะไรเล่า ใช่จริงด้วยฉันได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตก มันคงเป็นหนูนาแหละ ในฟาร์มมีเยอะจะตาย อะไรเนี่ย เธอคิดว่าหนูทำเสียงแบบนั้นได้เหรอ หนูมันวิ่งยัวเยียจะตาย ฉันว่าเราต้องไปดูหน่อยนะ ก็ลุกกันมาสิจากเตียงน่ะ พวกนาย <laughs> ก็ได้ แต่ถ้าพรุ่งนี้เราทำงานไม่ไหว ฉันโทษพวกเธอนะเออเอาละครับ เราต้องไปสำรวจนะครับ นี่ครับ นี่มันอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นพวกเรา นี่มันอะไรเนี่ย ใช่ ใช่หนูเหรอ หนูไม่น่าทำอะไรแบบนี้ได้อะนะ เออเออเออนั่นอะไรข้างนอกน่ะ มันกำลังมองเราอยู่จากหน้าต่าง นั่นผีเหรอ เออพวกแกทำชีวิตฉันพัง ฉันจะมาเอาคืน โอ้อะไรอะว่าบายนั่นมันอะไรเนี่ย พวกเราดูสิ ข้างหลังครูบอดีอ่ะ เดี๋ยวนะ มันดูเหมือนหุ่นไล่กาในไร่เลย มันมีชีวิตเหรอ เร็วเข้าเราต้องหาอะไรมาป้องกันตัวก่อนแล้ว เอ๊ะนี่ไง มีอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เก็บได้ ตีมันนี่มาสิ มาสิปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย นี่นี่ขวานจาม ขวานจาม จึบจึบโอเค ผ่านมาได้นะครับ ตอนนี้เมื่อหุ่นไล่กาสยองขวัญนะครับ คุณยายช่วยด้วย มีน้อยทำไมถึงทำอะไรไม่ได้เลยล่ะฉันจะจบเรื่องนี้เอง ไม่เราต้องวิ่งหนีนะจากผีโด เดี๋ยวนะประตูเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้มีไฟฉายอยู่อะช่วยส่องไฟแกรดี้หลบเร็ววิ่งหนียังไงเนี่ยอย่าโดน attack หรอโอเค อ๋อไม่ได้เข้าฟาร์มก็ไม่ได้นะครับแกรดี้โดนอยู่เนี่ยทำไมมันไล่ฉันคนเดียวเลยเนี่ย แกรนี่หลบเร็วโอ้โอ้ไม่มันมาไล่ฉันแล้ว เอ๊ะ อะไรเนี่ยทุกคนมีอะไรกันหรออ่ะฉันได้ยินเสียงตะโกนโวยวายอ่ะงาจูดี้ขอบคุณสวรรค์เราต้องรีบออกไปจากที่นี่คุณยายบอกอ๋อพวกเราพวกเราโดนผีหุ่นไล่กาโจมตีมาครูบาดิบอกนะครับแน่ใจนะว่าไม่ได้ตาฝาดไปเองอ่ะไม่เราแน่ใจ มันเป็นความจริงนะเราพูดพวกเราพูดจริงๆนะจูดี้เอาละพอแล้วมันเริ่มไม่ตลกแล้วฉันก็ไม่ตลกจูดี้ <laughs> ฉันจะกลับไปนอนทุกคนก็ควรไปนอนเหมือนกัน อารุณสวัสดิ์ ได้เวลาทำงานแล้ว No ฉันเหนื่อยมากเลยคุณยายบอกดูคุณยายก็ถ้าพวกเธอไม่ได้ตื่นขึ้นมากลางดึกก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกมาได้แล้วทุกคนตื่นและเตรียมทำงานกัน เหมือนเธอกำลังจะปิดบังอะไรพวกเราอยู่หรือเปล่าอ่ะครูบอดี้ฮะ ฉันด้วยมันงงไปหมดแล้วนะ ทุกคนนั่นอะไรอยู่บนพื้นน่ะนั่นมันระเบิดแก๊สดิพวกแกหนีไม่รอดแน่ ไม่ ไม่ฉันมึนไปหมดแล้วโนฉันมึน ว่าไงทุกคน ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะ
Nope.
แต่แย่หน่อยครั้งนี้คงเจอกันไม่นาน อะไรเนี่ยใครอยากจะเจอเนี่ยโอ้ยินดีต้อนรับ มนุษย์ทุกท่านเข้าสู่โลงเชื่อ ไม่ แย่แล้ว โอ้โห นี่มันโรงเชือดเหรอเนี่ยจงหลับอย่างมอดไหมซะหนีหนีเร็ว ไม่หนีจากไฟ และหลบจุดสีแดงนะครับไม่นะ จึ๊บแกดดี้ เราต้องกระโดดไปเรื่อยๆเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจุดจุดหลบหลบปุ๊บอุ้ยไม่โดนไม่โดนจุดจุดจุดหลบนี่หลบได้อยู่โอเคหมดเวลานะครับตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้ววิ่งแบบนี้เหนื่อยมากเลยพวกไม่พวกเราต้องหาทางออกมาจากที่นี่ดูเหมือนมีทางตรงนั้นลองไปดูไหมแต่ตรงนี้ก็มีอีกทางเราจะทำยังไงดีเนี่ยคุณยายบอกพวกเราต้องเลือกสักทางแล้วล่ะนี่ทางนี้ทางซ้าย ซ้ายดีแน่นอนไปแล้ว เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วแกนี่เห็นว่าทางของฉันดีไหมล่ะ ไหนเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโดทางมันตันนี่นา เดี๋ยวอะไรเนี่ยถ้าเราไปต่ออีกนิดเดียวเนี่ยเราโดนเผาแน่ๆไม่ต้องห่วงปะพวกเราเอาได้ไงตกไปก่อนคนแรกเลย <laughs> โอ้ไปละอืดจืบนี่ obby ถนัดมากนี่เป็นไงล่ะปึ๊บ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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาทางนี้อ่าอะไรเนี่ยคุณยายเกิดใหม่แล้วเนี่ยโด ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผ่านมาได้คุณยายมาทางนี้เร็วคุณยายกลับมาที่เดิม <laughs> โอ้คุณยายไปไหนเนี่ยนั่นแหละคุณยายเยี่ยมยอดโอเค รอดมาได้นะครับพวกเราทำได้คุณยายว้าวสุดยอดไปเลย <laughs> เจ้าพ่องอคิดว่าจะหนีง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกแกเนี่ยเก่งใช่เล่นต้องการอะไรจากพวกเราเนี่ยอย่างที่เคยบอกมนุษย์ทำชีวิตข้าพัง ข้าจะมาล้างแค้นเรารู้แล้วแต่เราไปทำพังตอนไหนเนี่ยฉันไม่อยากพูดถึงมันงั้นก็ไม่ต้องพูดสิไม่ต้องพูดสิ
ไม่ต้องพูดสิ
ไม่ต้องพูดเลยไม่มีใครถาม
What? What the f? อ่าอะไรเนี่ยแต่จะบอกว่ามีอะไร มาให้ด้วย อะไรเหรอหัวหน้า <laughs> จูดี้นั่นมันจูดี้นี่นาพวกเราไม่ ทุกคนช่วยด้วยจูดี้บอกนะครับไม่ต้องห่วงฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกในตอนนี้แต่ฉันจะให้พวกแกเลือกว่าจะช่วยชีวิตเธอหรือไม่ถ้าจะช่วยเธอละก็ มันก็เสี่ยงตายอยู่นะแต่ถ้าเลือกที่จะไม่ช่วยพวกแกก็ไปได้แต่จะบอกเลยว่าเจ้านายของพวกแกเนี่ยจบไปสวยแน่ save จูดี้กันพวกเรากด save จูดี้นะครับ พวกเราจะช่วยจูดี้อะว่าไงนะอะไรนะ ทั้งทั้งที่นางก็ไม่เชื่อพวกแกด้วยซ้ำจะไปช่วยนางทำไมเนี่ยมันไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้ก็ได้ แต่มันยังไม่จบง่ายๆแน่เหลวเข้าเราต้องช่วยเธอไว้ คุณยายบอกนะครับพวกเราต้องรีบหน่อยเพราะน้ำกรดเริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นไปข้างบนนะครับเป็น obby นะครับตรงนี้จึงจึงจึง โอเคกระโดดข้ามฟึบฮึบ ฮึบเย่ได้แล้วขึ้นมาฟึบฟึบนี่สบายมากนะครับ obby บ่อยนี่จึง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 ขึ้นมาฝั่งนี้จัมฟึบเฮ้ยโอเคเฮ้ยจึ๊บเรียบร้อย ขึ้นมาตรงนี้ปึ้ม แล้วก็ขึ้นนี่จึ๊บจึ๊บหกสิบสี่หกสิบสี่วิเท่านั้นหกสิบสอง เรียบร้อยจูดี้ ในที่สุดเราก็มาถึงนะจูดี้ไม่ร้องนะแง่ฉันก็มาแล้ว อ่าพวกเรามาแล้ว ใช้ขวานช่วยจูดี้เร็ว ขอบคุณทุกคนมาก ฉันไม่รู้จะทำยังไงถ้าพวกเธอไม่มาช่วย เราจะไม่ทิ้งคุณไว้แน่ แต่เรายังไม่รู้เลยว่านั่นผีของใคร และเขาต้องการอะไรจากเราคุณยายบอก เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง แต่เราต้องออกไปจากที่นี่กันก่อน ยังไงล่ะ แต่อยู่บนแท่นนี้และมันก็ไม่มีทางออกด้วยอ่ะ ที่จริงมันก็มีนะ ตามฉันมาสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรารอดแล้ว ว้าว พวกเรารอดกันแล้ว โว้สุดยอดเลย ไม่รู้ว่าพวกเรารอดมาได้ยังไงนะ เพราะผีมันบอกว่าจะกลับมา เรื่องผีน่ะ จูดี้เล่าให้พวกเราฟังได้ไหม พวกเธออยากจะฟังเรื่องเล่าใช่ไหม เรื่องอะไรเหรอ คุณยายบอก เรื่องผีที่ชื่อวิลเลียม เขาเขาเป็นเขาเป็นน้องฉันเอง